กูไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวมากันเต็มเลยพระสงฆ์บอก
โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ป้าพูดหน่อย อะไรป้านั่งดีๆดิ
ใครมาสะกิดหลังเราอย่างนี้เลย
ไม่มีไม่มีป้าหูแว่วไม่มี
ไม่หูแว่วนะกูรู้จริงนะ
มันไม่มีใครสะกิดอะ
นี่หลายคนพูดอย่างนี้
แล้วป้าจะโทษคนอื่นเขาทำไม
โทษสิว่ากูนั่งอยู่มาสะกิดตรงยังเอ้ย
ใครตะกิดไม่มี
พระจัดสรรนะพระพูดกับเราอย่างนี้เลย
ก็ผมนั่งอยู่กับป้ามีใครตะกิดป้าคิดเอาเอง
กูนั่งอยู่กับมึงทำไมล่ะ
เอา
เดี๋ยวคนก็จะมาแอบยิงกันนะ
กูงงเว้ย ป้าร้อนเหรอ
เดี๋ยวเหอะ
ป้าครับป้าครับป้าตั้งสติ ไม่มีใครทำอะไรป้าหรอก
ไอ้เนี่ย กูจะ
ป้านั่งดีๆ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 
พูดหน้าแม่งเลยนะ กูไม่ดีละมึงเฮีย
ใครคนไม่ดีป้า
เดี๋ยวพระจัดสรรให้คนมาแอบยิงกันนะ
ป้าไม่เอาปืนไม่เอาปืน
เออ มึงได้แน่เลย
ป้าอย่าพูดหยาบคาย ป้าอย่าด่าคนก็สิ ป้าด่าใครใครคนเดียวอ่ะทำไมป้าต้องด่า
ทำ ทำให้เฮียกันเงี้ยพระก็ต้องจัด
ป้านี่ป้าอย่าอย่างเนี่ย
มึงนะ
เอาหยิบผมทำไมป้า
โว้ย
โอ้ยแล้วป้าหยิบผมทำไม
จริงนะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นจริงๆพระสงฆ์เนี่ย
แล้วป้าหยิบผมทำไม ผมไม่รู้เรื่องเลย
แล้วมาตบตีมือกูทำไมอ่ะ
ป้านี่เขาเรียกตะกิดป้า
เฮ้ยมึงไม่ต้องมาสะกิดกูนะ ชีวิตนี่เดี๋ยวคนก็มายิงพระสงฆ์เลย
และให้ผมไม่สะกิดป้าให้สะกิดหมาที่ไหนล่ะ
นี่รู้ที่มันกระแทกเราไม่รู้เลย
ไม่มี ป้าอย่าหูแว่วดิ
มึงตายเลย
อ่ะป้าผมอยู่กับป้าเลยใครจะทำภารกิจป้าไม่มีใคร
กูรู้ตัวนะใครทำไงอ่ะ
เนี่ย ผมจ้องให้เลย ผมจ้องให้เลย ว่าใครมีใครสะกิดไหม
ไม่ต้องมาจ้องอย่างนี้ละ
ผมจะดูว่าใครสะกิดไง
เฮ้ย จริงนะ เดี๋ยวพระก็จัดการนะ
ไม่มีไม่มีเลยป่ะ
มากูตีมึงมั่งมา
ไม่มีไง ป้าคนนั่งลงสิครับ
ไอ้แม่เจ๊
นั่งลง
ช่วยด้วย
ป้านั่งลงสิครับโอเคโอเคผมนั่ง
มามากันแล้วนะหลายคนเลย
ผมนั่งมองให้ว่าใครสะกิดป้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปชกหน้าแม่งเลย
ถือปืนให้เรารู้เรื่องเลยนะ มึงไม่ต้องพูดอย่างนี้เลยนะ
ก็จะชกไอ้คนที่สะกิดป้าไง
เฮ้ย แต่งเรื่องอย่างนี้นะเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีป้าไม่มีไม่มีเหตุการณ์ปกติ ป้าด่าทำไม ป้าด่าทำไม เอ้า
ไม่
มันเกี่ยวอะไรกับผมป้า
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันตีกูนะเนี่ย
ใครใครป้าก็ผมอยู่นี่อ่ะ นั่งดีๆนะป้า
เดี๋ยวเธอกูจะโดนบันดาลแน่ให้คนมาแอบยิงทุกวันเลยนะ ให้ตายโดยอัตโนมัติ
นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งดีๆ
ไม่ต้องมาพูดนะ เดี๋ยวพี่โนดมา พี่ดนัยมา พี่ศักนินมาหมดเลย
เออมาให้มาเถอะนั่งดีๆ
นั่นน่ะตบเราทันทีเลย
ใครมันไม่รู้
ไอ้หน้าเฮี้ยเนี่ย
อย่าตบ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 ป้าอย่าเล่นตรงดินะอย่าอะไรอะผมอยู่นี่
ไอ้แม่เหี้ย
อายไหมนะแล้วต้นผมอยู่ได้ ผมอยู่นี่มือผมอยู่นี่
เรียบร้อยมันตีเรานะ
อ่ะไม่มีมานั่งก่อนนะไม่มีใครหรอกป้าอย่าคิดมาก
ใครตีคุณนะเอ้ย พี่โนดมาแล้ว
ป้าอย่าคิดมาก
มาเลยมาเลย
เอาเอาเอาให้มาแล้วให้มาแล้วเอานั่งลง
มาจริง ๆ นะพระจัดสรรนะ
เอาเอามาแล้วมาแล้วเห็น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 ผมเห็นผมเห็น ป้าอย่าคิดมากดิไม่มีใครหรอกมือผมอยู่นี่เออมือผมอยู่นี่อย่าคิดมากอย่าคิดมือผมอยู่นี่ ป้ามือผมอยู่นี่อ้าว
อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวเฮ้ยนะ พี่โนเขาพูดเลย
ป้า ป้ามือผมอยู่นี่ป้าอย่าคิดมากทำไมอ่ะ
เขาจะยิงโดยอัตโนมัติกัน
อ่ามือเนี่ยมือผมเนี่ยเห็นไหมก็มือผมอยู่เนี่ยป้าก็เห็นนะเอ้าป้าอย่าคิดมากก็มือผมอยู่นี่
เอาเฮ้ยกูจะพูดอย่างมึงอย่างมึงมั่งนะ
อ่าอ่าก็มือผมอยู่นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมือผมอยู่นี่ป้าอย่าคิดมากก็มืออยู่เนี่ยเอ้าหยิบชนทำไมอ่ะก็มือผมอยู่นี่
เฮ้ย หน้าเฮียตรงไหนเฮียเฮียกันเนี้ยพระจัดสรรด้วยเถอะ
ป้ามือผมอยู่นี่
มึงไม่ต้องงอ
แล้วป้าจะด่าทำไม
เฮ้ยอย่างนี้นะคนแถวนี้ก็กวักมือเรียกเลย
ป้าจะด่าแล้วป้าได้อะไรก็มือผมอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะยิงกันเลย
เนี่ยมือผมอยู่นี่ป้าก็เห็นเนี่ย เอ้าเออป้าอย่ามั่วดิ ป้าดูดิมือผมอยู่นี่ ป้า ป้า
ไอสัตว์มึงตายแน่เลยนะ พี่โนดมีเฮ้ยจริง ๆ นะ มีปืนเยอะเลยนะ เพื่อนตำรวจให้มาหลายเลย
ป้าใครใครเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปชกหน้าให้
ไม่ต้อง
ผมอยากช่วยป้า
เฮ้ย
กูไปแล้วไม่เอาแล้วกินปากแรง
ตายห่าเลยนะ
ป้า
หืม
วันเนี้ยสี่ชุดเลยนะตั้งแต่เช้า
ก็มันลาดหนูอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะอากาศมันร้อนไง ป้ามึงจะบ้าชีวิตป้าก็ชอบมึงไอ้ด้วย
ไม่ค่ะ พระก็ส่งเสริมนะ
อากาศร้อนเลยป้าเกลี้ยวกาดเนี่ยวันนี้เตรียมเสื้อผ้ามาทั้งวันเลยอยู่ตรงเนี้ย
ตำรวจพูดกับเราหลายเรื่องเลย
มา มาออกมานี่ออกมานี่ออกมานี่
มากับพี่โนดน่ะ
ออกมานี่
เขาเขาจะแอบยิงคนพระสงฆ์สั่ง
วันนี้ทั้งวันแล้วสี่ชุดแล้วเนี่ยวันเนี้ยนะ
นั่นน่ะสิเนี่ยมาทำหนูได้ยังไงอะ
เนี่ย มีอย่างเดียวป้าไม่ต้องใส่อะไรเลยดีกว่าแล้วนั่งรอเขาเล่นดีกว่ามั้งเพราะอากาศมันร้อนไง
ไม่ได้นะ เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนาก็บังเกิดมา
ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนผ้าไงเสียเวลาด้วย
ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้เดี๋ยวก็อาบน้ำ
เอออาบตอนไหนมันถึงเวลา
เออ เดี๋ยวเฮ้ยนะพระสงฆ์พูดกันหลายเรื่องเลยกับตำรวจนะตำ
ต้องเปลี่ยนผ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ตำรวจก็ถือปืนสายให้เห็นเลย
เอาเสื้อผ้ามารอกี่ชุดแล้ววันนี้สี่ชุดแล้วคุณตั้งแต่เช้าเนี่ย
แล้วใครมาลาดเราอย่างนี้ล่ะ
แล้วทำไมป้าร้อนไปป้าไม่บอกล่ะไม่พาไปอาบน้ำ
โอ้โหย เดี๋ยวไม่จริงเลยนะเดี๋ยวเหอะ
อยู่ๆก็ไปเล่นน้ำก๊อกซะงั้นอ่ะ
อื้อหือ
เนี่ยเนี่ยน้ำขวดเนี่ยน้องมันซื้อน้ำมาเนี่ยยุบไปเลยเนี่ยเนี่ยแม้แต่น้ำเปล่าก็เล่น น้ำเป๊ปซี่ก็เอามาเล่น
เดี๋ยวชีวิตจริงก็มา
อากาศมันร้อนมากเหรือป้า
ตำรวจมากันเยอะเลยบอกผมผมจะยิงกันเลยนะ
ฮะ นี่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 น้ำกินเนี่ยเขาซื้อมาให้กินเนี่ย เอามาเล่นหมดเลยเนี่ย เนี่ยไม่เอาอะไรกินเอออยู่ๆก็เอามาลาดตัวเองเออ
โอ้โห ไม่ได้ลาดเลย
เนี่ยเนี่ยน้องอามบอกมาเนี่ย
ไม่ได้ลาดนะใครปากพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ทำพิธีให้เห็นเลย
เนี่ย เนี่ยขวดเปล่า นี่อีกน้ำมาซื้อมาให้กินไม่ได้ซื้อมาลดเล่น
สับ เฮ้ยชีวิตจริงไม่ใช่อย่างเงี้ย
ตายเลยอย่างนี้
ตำรวจบอกจะมาแอบยิงคน
เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเนี่ยเสื้อผ้าเตรียมคอเลยเนี่ย วันนี้วันนี้เราไปสี่ชุดละสี่ชุดละ
เนี่ยมาลาดเราเต็มอย่างนี้นะ
เนี่ยสี่ชุดละเดี๋ยววันหลังอ่ะโกคุณเคลียร์กับป้าจ๋าคุณเนี่ยเล่นน้ำทั้งวันเลยไม่ได้เสื้อผ้าฉันจะเตรียมเสื้อผ้ามาให้เนี่ย
ทำไม
คุณเคลียร์เลย
ทำไมอ่ะ แล้วทำไม
น้ำกินเข้ามาให้กินก็เอามาลาดเล่นตัวเองเนี่ย
เนี่ย ไม่ได้ลาดเล่นตัวเองเลยนะ คนที่เฮี้ยมันมันถ่าย
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ใส่ตัวเรา
เนี่ยสี่ชุดแล้วเนี่ย
โอ้ยเราจะทำตัวทำไมอะ
โอ้ตายแล้ว แล้วน้ำขวดเท่าไหร่เนี่ย นี่น้ำแพงนะ
เนี่ยมันมาลาดเราอะเราจะ
ใช่ที่เนี่ยเอามาลาดเนี่ย
สบายดีเราจะทำอย่างนี้เหรอ
ใช่สิ
โก โกเคลียร์เลย
เอาของดีมาเทเหรอ
แล้วทำไมทำแบบนี้แล้ว
เออ
คนที่มาเทเราเนี่ย
นี่ นี่โกนี่หลักฐานมีนี่นี่
อีนี่เนี่ยปากไม่ดีพากันจัดสรร
นี่นี่ นี่เคลียร์เลยเสื้อผ้าฉันสี่ชุดแล้ว
สรุปสรุปสรุปแล้วอีนี่ดีไหม
อะ
ไม่ดีเลยค่ะ
เอา
ไม่ดี
ว่าฉันได้ไงไงเสื้อผ้าเตรียมให้เนี่ย
โอ้ยพระสงฆ์เขาพูด เดี๋ยวเจ๊จุกเจ้าหนามา
ฉันเตรียมเสื้อผ้ามาให้เธอเนี่ยเปลี่ยนกี่ชุดแล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
โอ้ยตีเราอย่างนี้นะ เรานั่งสบายดีมาเทเราอย่างนี้นะ
แล้วจะอยู่ ทำไมเอาน้ำกินเนี่ยมามามาเล่นเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
โกต้องเข้าใจโก
มึง
เออแล้ว
เคลียร์
ทำอย่างนี้นะ
พูดเราฟังไหมเนี่ย ฟังเปล่า
โกต้องเคลียร์
น้อง
เอาไม่เล่นกูด้วย
น้อง
เออ
ตีเราเนี่ย
เคลียร์เลยโกเคลียร์เลย
อุ้ยตีเราตีเราเจ็บเลยเนี่ย
ป้า ป้าจ๋าคนเนี่ยทำอย่างเงี้ยหมายความว่าไง
ตีเราเจ็บมากเลยเนี่ย
หาปืนมาสิ
เออ
ไม่มีอะสิมีไหมล่ะ
แล้วคุณก็ต้องเคลียร์เหมือนกันวันวันหนึ่งเนี่ยเสื้อผ้าฉันเนี่ยเออเนี่ยฉันต้องนั่งกินเสื้อผ้าให้เธอเนี่ยกี่ชุดแล้ว
อีสัตว์ อีช่องเย็ด
เขาด่าเจ๊ทางเย็ดเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมา
โอ้ยคุณต้องเคลียร์
น้องจ๋า
ฉันนี่มันแหนกเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าบานเลยอะแล้วพวกเนี้ย
มึงตีกูอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มายิง
วันเนี้ยวันเนี้ยคุณต้องซักผ้า
เดี๋ยวตำรวจก็มาตีหน้ามึงอย่างเงี้ย
วันเนี้ยต้องซักผ้า เนี่ยกี่ชุดแล้วเนี่ยสี่ชุดเนี่ยเปียกหมดเลยเนี่ยเคลียร์เลย
มันเอามาเทเราอะเรานั่งอยู่
ตีเราก็ตีเราก็โดนตีเหมือนกันเจ๊จ๋าเจ๊จ๋าลูกตีเรา
เนี่ยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลยเคลียร์กันเลย เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ถอดออกตากแดดไป
ตีเราเจ็บตีเราเจ็บเลยเนี่ย
อีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย
อันนี้คน
มากันแล้วนะ
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมาโห ไปยืนตากแดดให้แห้งเลย
เอาไปสิ
ไปยืน
เมื่อมันมันมันอะไรมันอะไรมันอะไรเหี้ย
เฮ้ย
เจ๊จุกเจ้าวัฒนามากันหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนึกไม่ออกนึกไม่ออก
เอายังไม่ลุกอีกไปตากแดด
ไปตากแดดเลยฉันไม่เปลี่ยนแล้วฉันมาโหแล้ว
กู กูไม่สบายตัวนะ
เสื้อผ้าหมดคลังแล้ว
เสื้อกูเปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้โห
ไปยืนตากแดดให้แห้งเลยไปเลย
ใครทำกูนะไอ้เหี้ย
ไปยืนตากแดด ไปยืนตากแดดเลยให้ไว
เอาไปไหนอะ
เดี๋ยวมึงทำกูนะมากันจริงนะ
ไปไหนอะ ป้าจ๋าไปไหน
ตำรวจเขารออยู่นี่
ไปยืน ไปยืนตากแดด เดี๋ยวนี้เลยแห้งกันเร็ว ให้ไว
ไปไหนเนี่ย
มีที่จีกนะ
อืมไปยืนตากแดดเลยเร็วๆให้ไว
อีสัตว์
พี่ต้องโผล่มาทำไมแต่พี่ก็แค่เรียกพี่เขาแต่เป็นพอตำรวจมาก้มดูอ่ะ
ไม่ไหวไม่เปลี่ยนแล้วไม่ไหวเปลี่ยนแล้วเหลือชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วคืนนี้จะเอาอะไรนอนเหลือชุดนอนชุดเดียวเนี่ย
เจ๊จุกเจ้าวาสนาเป็นจริงนะ
พี่ต้องเรียกเขา
เฮ้ยทำกูอย่างนี้นะ
มันเหลือชุดนอนแล้วไปยืนตากแดดข้างนอกเลย
โอ้โห เปียกหมดเลยเนี่ยเอา
ไม่มาแล้ว
แบกนี่ไปตากด้วย
ไปยืนตากแดดข้างนอกเลยให้เสื้อผ้าแห้ง
เอาเอาเอาแบก
อีสัตว์
แบกนี่ไปด้วยป้าจ๋า
แล้วโกเคลียร์เลย
เอาป้าจ๋าลุกไปตากแดด เอานี่ไปด้วยไปตาก เอา
เดี๋ยวพี่โนดก็จะยิงมึงทุกคนเลย
เรื่องอะไรเนี่ย
เออ
ความเป็น
เอาไปเลย
เออ
จริงนะ
ไปยืนตากแดดเลย
คนบ้านตายเขาบอกเขาจะมายิง
เนี่ยแล้วชุดนอนจะมีคืนนี้คือสุดท้ายแล้ว
ไม่ได้แล้วเอาไปยืนตากแดด
แล้วไม่มีแล้วไปยืนตากแดดให้เสื้อผ้าแห้งเลย
ไปยืนตากแดดเลย
ไปเร็วๆให้ไว
อีเหี้ยอีสัตว์
ไปยืนตากแดด
โอ้ยเดี๋ยวความเป็นจริงเกิดขึ้นนะ
ไม่มีเปลี่ยนแล้วด้วยไปยืนตากแดดเลย
เดี๋ยวคนเขาจะมากรีดหน้ามึงยิ่งกว่านี้
ไปเคลียร์ตากแดด
เสื้อผ้าเปียกแล้วยืนตากแดดไหม
ไปยืนตากแดดเลยไป
แห้งแล้วค่อยเข้า
โอ้ยมาสอนอะไรเราอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวเสื้อผ้าแห้งแล้วค่อยเข้ามา
อื้อหือเฮ้ย
ไปยืนตากแดดเก้าอี้ตัวหนึ่งไปนั่งตากแดดเลย
เจ๊จุกเจ้าหนาเขาจะมากันแล้วนะ
ไปตากแดดยืนตากแดดให้แห้งเลยให้ไว
โอ้ยมาตีกูอะไรกูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมายิงมึงกันทุกคนเลย โอ้ยนะตำรวจรู้เรื่องกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
นั่งตรงนี้เลยเปียกไม่ต้องไปนั่งตรงตรงนู้น เปียกนั่งนี้เลยฮะ
แล้วทำไมถอดเสื้ออาบน้ำไม่ถอดเสื้อผ้าก่อนล่ะ
อย่าลืมมาแชร์ช่องหมอปลาแฟมิลี่นะจ๊ะคนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้น
ทำกูอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวชีวิตจริงนะตำรวจก็เอาเรื่องกันเลย
คนไหนสมัครแล้วจะมีดาวขึ้นนะคนไหนสมัครได้จริงกว่ามือแล้วลูกตัวเอสามารถกดเลือกสติ๊กเกอร์ได้อีโมจิอย่าเกินสามตัวนะจ๊ะอย่าโดนปิดกั้นช่องเนาะอ่ะขอลงนะแค่นี้ก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะเหนื่อย.